ก็อยู่ไม่ได้ ไปอยู่คุกเลยวะเป็นไร เมายาเหรอ มีอะไรป่ะครับ
นี่พี่เป็นอะไรมากปะก็หนูลาออกก็หนักหัวพี่เหรอ
แล้วน้องเสือกอะไรอะครับ
พี่อะเสือกอะไร ดูตัวเองก่อนไหมคะ
รุ่นน้องอย่าเปรี้ยวให้มากนะ มึงหลายรอบแล้วนะ
แล้วจะทำไมวะใครกันแน่ที่เสือก
เอ้ย เพื่อนมึงเฮี้ยมึงก็เฮี้ยเหมือนเพื่อนมึงเลยนะ
แล้วจะทำไม
เออ มึงจะทำไมอะ
แล้วจะเฮี้ยทำไมอะ
จะเอาไง โอ๊ยไอ้ไอ้ไอ้เฮียเจน